เธอใช่ดำดงหรือเปล่าเธอบอกฉันได้ไหมอยู่ดีๆมากับนายแฉะได้ยังไง
ขอเดชะเบคะในระหว่างกลางทางหม่อมฉันถูกพี่สาวที่ชื่อวริศยาผลักตกลงน้ำไปแต่ว่าซึ่งโชคยังเข้าข้างที่ได้พาหม่อมฉันไปเจอกับท่านพญานาคราชพระองค์ท่านเลยช่วยเหลือชีวิตหม่อมฉันเอาไว้และพาร่างของหม่อมฉันกลับขึ้นมาสู่เมืองมนุษย์ในร่างของผู้หญิงที่ชื่อว่าดำดงนะเพคะ
อ๋อ แล้ว ผู้หญิงที่มาแต่งงานกับเสด็จพี่สุภสิทธิ์เขาคนนั้นเป็นใครกัน
ผู้หญิงคนนั้นแท้ที่จริงแล้วมีชื่อวริษยาเป็นพี่สาวตามมารดาของหม่อมฉันเองเพคะ
เป็นพี่สาวต่างมารดา
เพคะ
ทำไมเขาใจร้ายใจดำถึงขนาดนั้นแต่โชคดีนะที่เธอน่ะยังปลอดภัยไม่เป็นอะไร ถ้าหากว่าเธอเป็นอะไรไปเนี่ยเราสอนสิงห์คงจะต้องโสดไปตลอดชีวิตนี้แน่ๆเลย จะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วใช่ไหม
ไม่เลยเพคะ
ขอบคุณรางวัลออนไลน์ด้วยนะครับมอบให้กับพระเอกนางเอกของเรา ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
รักพี่ ได้ไหม ไม่ขอรักใครพี่ไม่นายนี่นาง ปรารถนา รักน้องนานนานพี่บอกสาบานเจ้าอย่าได้ขาดจงคอย
ถ้าพูดจริง
ขอบคุณนะครับ
แล้ววาจา
ขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับ
สัญญาหัวใจ ถ้าพี่เปลี่ยนไปน้องคงต้องปล่อย รักตลอดกาลไม่นานก็กร่อย
ขอบคุณครับ
ต้องพลอยโศกา ลงเชื่อว่าจาที่ว่าจริงใจ
เชื่อหน่อย สักนิด รักจริงฟังจิตพี่ไม่คิด เปลี่ยนใจ จะปกป้อง รักน้องเรื่อยไป
พู ดจริงเชื่อใจ ต้องไม่แล้วไหล หลอกลวง ถ้ารักน้องพี่ต้องแน่วแน่อย่าแปลเปลี่ยนไป อย่าทำให้น้องต้องเป็นห่วง
ยอดนารีไม่มีล่อลวงไม่ควงกับใคร รักตลอดไป ก็คือน้องปอย เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปเข้าเฝ้าเสด็จพ่อเทพรังสรรค์เพื่อทูลขอพิธีแต่งงานของเราทั้งสองคนนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่อ๋อมครับ หนูจ้าหนูฟังพี่จะเลิกโสดปีนี้อยากให้หนูช่วยนอนคนเดียวพี่ก็หนาวบ่อยอยากจะให้น้องปอยเข้าไปนอนด้วยกลัวผีหลอกกันตอนกลางคืนพี่หลับหลับตื่นตื่นแสนนั้นทอดระทวย แต่ว่าแม่คนดีได้โปรดปราณีพี่ไปอยู่ด้วย พี่จะได้กอหนูนะแม่ชมดูให้หนูจงช่วยพี่จะไม่ทิ้งหนูสัญญาได้พี่เป็นลูกผู้ชายจะไว้ใจคนสวย
พี่จ้าพี่จ้าพี่โมเก่าๆแบบนี้ก็เล่นด้วย
นะครับ
จะที่จริงก็คิดหน่อยไอ้มุกแกล้งสำออยหนูก็ไม่สวยก็พี่มาลองหาเฮกลัวเป็นผีทะเลที่มีทะเลรักรวย
ขอบคุณนะครับ
โอ้พ่อคนดีถ้ารักน้องนี้ก็พอจะมีทางช่วย แค่พี่พูดตรงๆว่ารักว่าลงน้องจะปลงใจด้วยยกตัวยกใจไม่ให้พี่สินสอดน้องพี่ของพ่อก็เปลี่ยนให้ด้วย
ถ้าบอกรักลงว่าน้องตกลงจะช่วยถ้าบอกรักลงว่าน้องตกลงจะช่วยถ้าบอกรักลงว่าน้องตกลงจะช่วยจะพูดตรงๆว่ารักคนหน้ามวย
เดี๋ยวจะถ่ายรูปท่านใดด้านหน้าเวทีเลยนะครับพี่น้อง
หนูจ้าหนูฟังพี่จะเลิกโสดปีนี้อยากให้หนูช่วย นอนคนเดียวพี่ก็หนาวบ่อยอยากจะให้น้องปอยเข้าไปนอนด้วยกลัวผีหลอกกันตอนกลางคืนพี่หลับหลับตื่นตื่นแสนนั้นทอดกันทวย แต่ว่าแม่คนนี้โปรดปราณีพี่ไปอยู่ด้วย พี่จะได้ก็หนูนะแม่ชมพูให้หนูจงช่วยพี่จะไม่ทิ้งหนูสัญญาได้พี่เป็นลูกผู้ชายจะไว้ใจคนสวย
พี่จ้าพี่จ้าพี่โมเก่าๆแบบนี้ก็เล่นด้วย จะตีจริงก็คิดหน่อยไอ้โมกแกล้งสำออยหนูก็ไม่ช่วยก็พี่มาลองหาเฮกลัวเป็นผีทะเลที่มีทะเลรักรวย โอ้พ่อคนดีถ้ารักน้องนี้ก็พอจะมีทางช่วย แค่พี่พูดตรงๆ ก็รักว่าลงน้อยตกลงใจด้วย ยกตัวยกใจให้พี่สินสอดน้องปีห้องหอก็มีให้ด้วย
ถ้าบอกรักลงและน้องตกลงจะช่วยถ้าบอกรักลงและน้องตกลงจะช่วยถ้าบอกรักลงและน้องตกลงจะช่วยอย่าพูดตรงๆว่ารักคนหน้ามวยถ้าบอกรักลงและน้องตกลงจะช่วยถ้าบอกรักลงและน้องตกลงจะช่วยถ้าบอกรักลงและน้องตกลงจะช่วยอย่าพูดตรงๆว่ารักคนหน้ามวย
โอ้เสียงปรบมือให้มอบให้ครับ
ขอบคุณครับเสียงปรบมือและเจ้าของรางวัลให้กับพระเอกนางเอกของเรา
เมื่อสองคนโอเค สอนรามของเสกูดบา
สวัสดีครับ
หมดเวลาทำการแสดง